สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาคุย ประเด็นเรื่องการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่าง สโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการเยือนสโมสรกรานาดาครับทีมดังจากลาลิก้าสเปนนะครับ ซึ่งคู่นี้จะเป็นนัดที่2ของรอบ8ทีมสุดท้าย ถ้าใครชนะ ถ้าใครผ่านเข้าสู่รอบนี้จะไปพบคู่ระหว่าง Roma กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับ ตอนนี้ครับผมจะมา preview คู่ แมนยูกับกรานาดา ผลนัดแรก เป็นยังไง แล้วก็เช็คสภาพความพร้อมความฟิตของนักเตะวันที่จะ ลงสนามวันนี้เป็นยังไง คู่นี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ พรีวิวให้ฟังครับแล้วก็จะบอกอีก3คู่ที่เหลือนะครับของในท้ายคลิปนะครับผม ตอนนี้ครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับนัดที่2ครับระหว่างแมนยูกับกรานาดาซึ่งแมตช์แรกนะครับแมนยู ไปสามารถเอาชนะกรานาดาในบ้านของกรานาดา2-0แมตช์นี้นะครับกรานาดาต้องมาเยือนที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งเป็นงานค่อนข้างลำบากของสโมสรกรานาดานะครับที่จะมาเยือนสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะกำชัยไปได้นะครับ เรามาเช็คฟอร์มของ ในลีกนัดล่าสุดของแมนยูนะครับแมนยูเอาชนะสเปอร์3-1แล้วก็ฟอร์มของกรานาดาครับในลีกเอาชนะบายาโดลิด2-1คือไปเยือนนะครับ สภาพความพร้อมของแมนยูนะครับ แมนยูครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ คือมีดาบิดเดเกอานะครับบานบิสซาก้าอักตวนอองเซเบ้นะครับ วิกเตอร์ดิเลเลิฟอเล็กซ์เตเลสนะครับแล้วเฟร็ดเนเมยามาติส บูโน่เฟอร์นันเดสดิยัลโล ป็อกบาแล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับ ส่วนนักเตะที่ถูกแบนนะครับวันนี้มีคือลูกชอแม็กไวแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับ3คนที่ถูกแบนของแมนยูนะครับ ส่วนกานาดานะครับทีมของดิเอโก้มาติเนสนะครับ มาด้วยระบบ 4-2-3-1 ได้แก่หลุยส์ซิลวานะครับวิกเตอร์ดีอาร์ตเกเมสซันเชส เคซุส บาเคโล กาลอสเนบามักซิมโกนายัง ยันโกเอเรล่านะครับอันโตนิโอปูเอตัส อังเกลมอนเตโลเคนเนดีโรเบโตโซลาโดครับอันนี้คือ เป็นนักเตะจอมเก่าของแคนาดานะครับโซลาโดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแมนยู นะครับทำยังไงก็ได้คือถ้าแพ้ก็แพ้แค่ 1-0 ถ้าแพ้ 2-0 ต้องต่อเวลาที่ออลด์แทฟฟอร์ดนะครับแต่แมตช์นี้ผมให้ทัศนะไปที่ แมนยูย้ำชัยเอาชนะแคนาดาด้วยสกอร์เดิมครับ2-0นะครับผม แล้วก็ระดับความมั่นใจครับผมให้อยู่ที่ 80% นะครับ แล้วคู่ต่อไปนะครับผมมาคุยเกี่ยวกับคู่ของอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอล แมตช์ที่แล้วนะครับเล่นในบ้านเจอสลาเวปาร์กนะครับแมตช์นี้อาร์เซนอลต้องไปเยือนทีมปรากที่เช็กนะครับ ถือว่าเป็นงานหนักของทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเลยนะครับตอนนี้อาร์เซนอลนะครับ ถือว่าเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับที่ถือว่าค่อนข้าง ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ได้รับบาดเจ็บก็พวกดาวิดหลุยส์แล้วก็คิวแลนชิปนี่นะครับ แบ็กซ้ายนะครับส่วน ทีมเจ้าบ้านนะครับซาลาเวียปาร์คถือว่าเป็นทีมที่ม้ามืดเหมือนกันนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ พวก ปีเตอร์ โอลายินกาครับแล้วก็แยนคุสตานะครับอันนี้ถือว่าเป็นกองหน้าที่ถือว่าอันตรายพอสมควรนะครับ แมตช์ล่าสุดครับอาร์เซนอลเพิ่งเอาชนะนักบุญซัมตัน3เชฟยูนะครับ3-0เกมนี้นะครับผมยังให้ทัศนคติ ไปอยู่ที่สโมสรอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลจะชนะ2-1นะครับ คู่ต่อไปนะครับคู่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับคู่นี้ แมตช์แรกนะครับ Roma บุกไป แมตช์แรกนะครับ Roma อาแจ็คครับแพ้ในบ้านต่อ Roma 1-0 1-2นะครับ เกมนี้ผมยังให้ทัศนคติไปที่ สโมสร Roma ครับที่มีอย่างพวกเอดินเชโกเปโด เปนเลกินี่นะครับคือเป็นนักเตะถือว่าเป็นตัวความหวังของ Roma นะครับส่วน อาแจ็คก็มีพวกดาวิดเนเลส ทูรานทาดิตอันเนี้ยถือว่าเป็นกองหน้าตัวสำคัญของอาแจ็คผมคู่นี้นะครับผมให้ Roma ชนะไปที่สกอร์1-0นะครับ แล้วคู่สุดท้ายนะครับเป็น BRL เจอกับสโมสร ดินาโมซาเกร็บนะครับทีมอันดับหนึ่งของลีกโครเอเชียนะครับ คู่นี้นะครับแมตช์ที่เจอกันมานะครับดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านแพ้บียาริว1-0คู่นี้นะครับผมให้ ไปทัศนคติที่ว่า เนื่องจากบียาริวนะครับมีนักเตะที่ถือว่าค่อนข้างดีครับอย่างเช่นพวกคาร์ลอสบักกานะครับ แล้วก็ปาอูเตเลสนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวเอกของเบียริวส่วนดินาโมซาเกร็บนะครับแชมป์ ไม่มีตัวเจ็บเพิ่มนะครับ มีนักเตะที่ถือว่ามิสลาฟออซิสแล้วก็มาริโอกราฟโนวิดนะครับถือว่าเป็นตัวเก่งของ ตอนนี้เบียริวนะครับน่าจะกำชัยแล้วก็เอาชนะ ทีมสโมสรดินาโมซาเกร็บด้วยสกอร์2-0นะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์จะให้ข้างใต้ว่าผมให้ทัศนคติทีมไหนบ้างนะครับ ผมให้แมนยูอาร์เซนอลดินาโม บียาริว โรม่านะครับ ตอนนี้นะครับเรามี3ช่องทางให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ มี Facebook YouTube Blockdit นะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจช่วยให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะครับ ขอให้ดูฟุตบอลอย่างเป็นกลางครับดูให้มีความสุข สวัสดีวันสงกรานต์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ